รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส เดินไปตามตะวัน ลุยฟันฝ่าตะลุย อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สูดอากาศแจ่มใส ไม่ว่าลมหนาวหรือร้อนยังไง จุดหมายข้างหน้ารอคอยเราก้าวไป ตามตะวันเดินตามฝันไป
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายโยคินนะครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายกิติกรปานขาวครับ วันนี้ป้าน้ำหวัดไปไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้เป็นรายการของผมแล้วครับ
เดี๋ยว ใครจะยึดรายการดิฉันกันคะ นี่หวานหวานจารุดาตัวจริง ใครยึดใครยึดบอกก่อน โอ้ไม่อยากจะบอกนะคะท่านผู้ชมคะแค่ดิฉันเดินแวบไปแวบมา มีคนยึดรายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าของเราแล้ว ตอนนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่รายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ช่องททบห้า เอช ดี กดหมายเลขห้าค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ที่ฉันยืนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรตินะคะโอ้โหครอบครัวเราใหญ่มากนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องมาเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
ว่าในนี้มีอะไรบ้าง
อืมค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างนะคะแต่ตอนนี้เรามีวิทยากรมาด้วยนะคะยินดีต้อนรับน้องเมย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณเมย์ค่ะคุณเมย์จะพาพวกเราไปที่ไหนบ้างคะ
ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะเข้าชมพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ได้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินได้เลยค่ะเชิญด้านนู้นเลยค่ะไปเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่โรงภาพยนตร์สามมิติกันก่อนนะคะ
สามมิติใช่ไหมคะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เราจะได้รับชมค่ะจะเป็นเรื่องที่หนึ่งของทางพิพิธภัณฑ์การเกษตรนะคะมีชื่อเรื่องว่าเรื่องของพ่อในบ้านของเราค่ะถ้าหากพร้อมแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้รับชมภาพยนตร์สามมิติได้เลยค่ะ
เออพี่คะ ฝนมันตกได้ยังไงเหรอคะ
เพราะว่าเป็นกระบวนการวิทยาศาสตร์ค่ะ ถ้าเราคิดง่ายๆเลยก็คือเราก็ต้องมีการเลี้ยงก่อนเลี้ยงให้อ้วน แล้วก็เป็นการก่อกวน เหมือนเราก่อกวนเพื่อน จนสุดท้ายแล้วเพื่อนไม่โอเคแล้วเพื่อนไม่ไหวแล้ว เขาก็จะเกิดการระเบิดจากข้างในขึ้นมา ก็คือจะเป็นการระเบิด พอระเบิดเสร็จก็จะเกิดเป็นเม็ดฝนหรือว่าโปรยปลายลงมา
เรียกว่าฝนเทียม
อ่า ใช่ค่ะ เป็นกระบวนการเรื่องของฝนหลวงค่ะ
ค่ะ
ไบโอดีเซลคืออะไรเหรอ
เป็นพลังงานค่ะที่ใช้เป็นน้ำมันค่ะที่เราใช้เอ่อเป็นพลังงานทดแทนก็คือถ้าเราเอ่อเราเติมน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันไบเอ่อเขาเรียกน้ำมันดีเซลใช่ไหมคะซึ่งราคาเนี่ยถ้าในจากภาพยนตร์เนี่ยราคามันสูงแต่พระองค์ท่านก็เลยคิดในเมื่อเรามีเทคโนโลยีแล้วก็เลยค้นคิดในเรื่องของพลังงานทดแทนก็เลยเกิดในเรื่องของไบโอดีเซลขึ้นมาค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ตอนนี้คุณเมย์คะ คุณเมย์จะพาพี่อะไปชมความรู้ที่ไหนอีกคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ริ้วขบวนค่ะพระพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะ
ริ้วขบวนพระราชพิธี โอ้โฮ ไปค่ะ
เดี๋ยวเราเชิญด้าน
นำเลย
อ่ามาเลยค่ะเด็กๆตามมาเลยมาเดินมาด้านนี้เลยค่ะ
นำเลยค่ะ
พี่ครับ อันนี้คืออะไรอะครับ
ค่ะที่พี่เมย์บอกเนาะด้านหลังของเราจะเป็นริ้วขบวนค่ะพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญหรือพระราชพิธีพืชมงคลนั่นเองค่ะต้องถามก่อนว่าเราเคยเห็นไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นจริงๆแล้วพระราชพิธีนี้มีมาตั้งแต่สมัยก่อนหรือว่าสมัยโบราณค่ะแต่ว่าเรารู้จักในหลวงรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะซึ่งพระองค์ท่านค่ะฟื้นฟูริ้วขบวนนี้ขึ้นมาอ่าอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มพราหมณ์ราชบัณฑิตนะคะคือในพิธีนี้เนี่ยจะมีการไถรีไถขวางแล้วก็ไถกลบเป็นจุดเริ่มต้นนะคะพระโคเนี่ยเขาก็จะมีของเสี่ยงทายของพระโคด้วยจะมีตั้งแต่น้ำเหล้าหญ้าธัญญาหารธัญพืชถั่วงาค่ะถ้าพระโคกินน้ำแปลว่าน้ำท่าจะมีความอุดมสมบูรณ์ดีถ้ากินเหล้าก็แปลว่าการคมนาคมหรือการค้าขายที่ดียิ่งขึ้นค่ะหรือถ้าเป็นถั่วงาธัญญาหารธัญพืชก็แปลว่าในปีนั้นๆก็มีความอุดมสมบูรณ์ข้าวปลาอาหารรวมถึงยารักษาโรคต่างๆก็จะครอบคลุมถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ที่นี่ที่ไหนคะ
ตลาดเก่าชาวเกษตรค่ะที่จะพาทุกคนนะคะไปพบกับความอุดมสมบูรณ์หรือว่าเป็นเรื่องของวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น
ใบลานแต่เขาเรียกว่าเป็นสารด้วยไม้ไผ่ ไว้ใช้อะไรครับเวลา หวีข้าวเวลาเราเข้าตวงข้าวมาเขาจะเทแล้วคนก็จะปัดเอาฝุ่นออกไป นี่คือเป็นเสน่ห์อันหนึ่งที่สมัยก่อนนั้นส่วนอันนี้ เป็นลิตรที่สำหรับตวงข้าวหนึ่งลิตรนี่เท่ากับหนึ่งกิโลนะครับเป็นมาตรฐาน ส่วนข้าวเวลาเราตวงกันเห็นไหมครับ ถังหนึ่งเนี่ยเวลาสมัยก่อนคนไปตวงข้าว เราจะใช้กระบุงเท กิโลเนี่ยอันนี้เขาเรียกกิโลปอนด์นี่คือเป็นในอดีตการมาที่จากตัวผมเองประสบการณ์นั้นมีอันนี้ตรงนี้ สิ่งที่เราไม่มีไฟฟ้าแต่สิ่งที่เราได้มีค่าในอดีต นี่คืออะไรครับเขาเรียกว่าสีข้าวขวัดข้าว ข้าวเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยเราควงไปเรื่อยๆข้าวก็จะไหลไปลมฝุ่นก็จะออกไปอันนี้เป็นเสน่ห์มากซึ่งหายากแล้วครับรุ่นนี้ก็คิดว่ามากกว่าอายุผมด้วยซ้ำไป
ค่ะตรงนี้นะคะที่ทุกคนมาอยู่ในร้าน happy กันมากเลยก็จะเป็นสภากาแฟเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือในสมัยก่อนเนี่ยเราจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารก็จะมาที่นี่เพื่อมาแลกเปลี่ยนกันนะคะอ่าว่าแต่ละที่เป็นแบบไหนบ้างก็จะมานั่งคุยกันตอนนี้เด็กๆสนุกสนานกันมากเลยค่ะ
ค่ะ ในการที่จะเป็นเจ้าของร้านกาแฟชงกาแฟกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกาแฟโบราณยกล้อ
เอาพี่ครับ ยกล้อ
โอเค โอเลี้ยงยกล้อเคยเคยเรารู้จักกันไหมคะ
รู้จักไหมเด็กๆ
ยกโอ้โห
เออยกล้อดีมากนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้จากร้านกาแฟแล้วนะคะ จะมีจุดไหนคะที่ว่าเราจะเยี่ยมชมได้คะ
ได้เดี๋ยวเราค่อยๆเดินผ่านมานะคะพี่
ค่อยๆเดินผ่านไปนะคะ
อ่ะระวังนะคะระวังนะคะ
น้องเมย์
ค่ะ
น้องเมย์อยากจะฝากอะไรถึงที่นี่บ้าง แล้วฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างคะ ว่าจะมาแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะก็สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวชมสามารถมาได้ค่ะพิพิธภัณฑ์การเกษตรนะคะเราเปิดให้บริการก็คือวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ เหรอคะ
เราปิด ใช่ค่ะเราปิดวันจันทร์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะเปิดเวลา เก้าโมงจนถึง สี่โมงเย็นนะคะส่วนถ้าเป็นลักษณะ walk in สามารถมาซื้อบัตรเข้าชมได้บริเวณด้านหน้าตรงที่อาคารเฉลิมพระเกียรติหมายเลขหนึ่งค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นเด็กๆแบบนี้จะมากับโรงเรียนหน่วยงานสถานศึกษาสามารถติดต่อเข้าชมได้ก็จะพาเด็กๆนะคะก็จะมีกิจกรรมทั้ง ไปทำนาไปเพาะเห็ดนะคะไปขยายพันธุ์พืชหรือว่าควบแน่นซึ่งเรามีทั้งหมด
ค่ะ
สิบเอ็ด หลักสูตรค่ะสามารถติดตามนะคะได้ทาง Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือว่า TikTok นะคะพิมพ์ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
Wisdom King Museum ค่ะ
โอ้โหนะคะตอนนี้นะคะขอบพระคุณน้องเมย์มากๆนะคะเพราะว่าทุกท่านเนี่ยพอหลังจากถ่ายรายการทำไมรู้ป่ะคะเมื่อกี้เขากระซิบดิฉันมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ ปิดจบเถอะหนูจะไปเที่ยวกันผมจะไปเที่ยวกัน
<chuckles> ได้ค่ะ
ดูซิเร่งเวลาฉันเวลาดิฉันไม่ใช่หมดหมดเวลาแบบนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ดิฉันโดนเร่งนะคะเพราะว่าที่นี่มีแต่แหล่งความเรียนรู้และเรื่องราวดีๆทั้งนั้นนะคะตอนนี้ดิฉันขอฝากรายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าช่องททบห้า เอช ดี กฎหมายเลขอะไรนะคะห้าค่ะตีห้าถึงตีห้าครึ่งเวลาดีๆของเรานะคะออกอากาศทุกวันอังคารค่ะจะพบกับพวกเราครอบครัวมหัศจรรย์ครอบครัวแห่งความรักฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะคุณเมย์ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพิพิธภัณฑ์ของเราโอ้ยวันนี้รู้สึกว่าดีใจลิ้นล้นรัวหมดเลยค่ะคุณจอยค่ะน้องออฟค่ะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles> ขอบคุณนะคะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ยิ้มสู้ทุกวัน ไม่หวั่นไหวได้แรงใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ร้านครัวเมืองเหนือนะคะอยากรู้ว่าเจ้าของร้านน่ารักแค่ไหนนะคะนั่งกันอยู่ข้างๆสวัสดีค่ะพี่อ๋องค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อ๋องพระพัฒสอน
เจ้า
นะคะแล้วท่านนี้ล่ะคะ
อ๋อน้องอ้อมค่ะ
น้องอ้อมนะคะ
น้องอ้อมนะคะ
นี่คือ
ลูกสาวคนเล็กเจ้า
ลูกสาวคนเล็กคุณจอยอยากรู้ไหมว่าอาหารเหนือจะอร่อยเด็ดแค่ไหน
นี่ท่านผู้ชม
อะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่า
ขันโตกเจ้า
ชุดขันโตกนะคะ
ชุดขันโตก
อ่า
ปกติพี่อ๋อง
ค่ะ
วันๆจะต้องแบบยก <laughs> วันนี้มันใหญ่ไป <laughs> ยกไม่ไหว
ยกยกไหมคะ ไหวค่ะไหว
ยกไหวอ่ะ
ยกไหวค่ะ
ฮะ
นี
ไหวเหรอ
่ไหว
เอามา
ไม่หนัก
อืม
ท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
ถ้าร่วงไปเนี่ยแต่ยอมรับว่าใหญ่มากแล้วก็ ดูน่าทานอลังการ
ค่ะ
เนี่ย
อันนี้ฉันว่า
เหนื่อยเหนื่อยตรงไหนรู้ว่าไปไหนก็จะน้ำลายไหลเพราะของอาหาร
น้ำลายไหลอีกแล้ว
การกินการทานน่าทานมาก
ชื่อขันโตกเจ้า
นี่ อยู่ที่นี่เนี่ยแต่งแต่งตัวชาวเหนือมาเลยพี่เพราะว่านั่งขันโตกอ่าแต่แต่งตัวเป็นเหนือมาเลยแหมดิฉันเนี่ยแต่งตัวเข้าตรีม
ฮะ นั่งขันโตกนี่ แล้วอันนั้นคืออะไรในถ้วย
อ่ะเดี๋ยวคุณพี่บอกเลยอ่ะอันนี้เริ่มก่อนอันนี้
อันนี้คือแกงขนุนมาเจ้า
แกงขนุน
แกงขนุนหรือหรือว่าแกงบะหนุนของคนเหนือนะเจ้าแกงขนุนค่ะใส่กระดูกอ่อนนะคะหมูนะคะ
ก็คือเอา
เครื่องเคียง
อ๋อ
ขนุนมามาต้ม
ใช่ขนุนมาต้มนะคะแล้วก็ใส่กระดูกหมูนะคะ
รสชาติเป็นไงคะพี่
อ่าเหมือนคล้ายๆแกงแกงอ่อมหรือแกงเปิดของคนอีสานนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
จะใส่ชะพูใบชะพูแล้วก็ชะอมนะคะ
ที่เขาบอกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์
อืม
ใช่จ้ะ
จะต้องทานอันนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอ
เหรอทำไมคุณพี่เพราะอะไรคะ
้ เขาบอกว่าจะหนุนเนืองทำให้เรา
นำ
อุ๊ย
รุ่งเรืองนะคะ
อ่าอ่ะอันนี้
อันนี้คือลาบปลาตะเพียนนะคะ
ราบ
ลาบปลา
เพียน
ลาบปลาตะเพียนใช่
ตะเพียน
ราบปลาตะเพียน
นี่
อันนี้เขาเรียกว่า
นี่
ข้าวซอยไก่ค่ะ
เออ อืม <chuckles> อืมรสชาติกลมกล่อม
ใช่ค่ะ
ไม่เผ็ดหรอก
รับรับประทานนะห้าสิบบาทเจ้า
ถ้วยเบลเลอร์ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือถ้วยเบลเลอร์ คืออยากจะบอกนะท่านผู้ชมคะถ้าหิวมาที่ครัวเมืองเหนือไซน้อยนะคะตอนนี้ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวที่ฉันจะต้องทานละเพราะว่า ของน่าทานทางนั้นนะคะใครจะทำอะไรทำเลยนะคะกล้องตัวไหนจะจับใครก็เชิญนะคะแต่ตอนนี้ดิฉันขออนุญาตละ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ยิ้มสู้ทุกวัน ไม่หวั่นไหวได้แรงใจแสงดาวทุกคืน
สอรุณสุดที่โครงสร้าง คุ้มค่าแน่ แค่เลือกเรา
ปอปลางามหมาน่ารักเพทช็อปอาบน้ำตัดขนฝากเลี้ยงโรงแรมแมวห้องแอร์ฟอกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเริ่มต้นคืนละ สองร้อย บาทฟรีอาหารเปียกและทรายแมว
เครื่องฟอกอากาศเครื่องกรองน้ำโคเวสะอาดสดใสต้องใช้โคเว
เผยผิวสวยใต้แสงแดดอย่างมั่นใจ First Sunscreen ขอแนะนำ Oleden Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
กุ๊กเอกรักอร่อยข้าวต้มบาทเดียวอาหารตามสั่งรับทำข้าวกล่องงานเลี้ยงงานสังสรรค์
หมูกระทะพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดต้องร้านอันหมูกระทะ
จี จี Japan สินค้าญี่ปุ่นมือสองเกรดพรีเมียม
โตเกียวคลาซ่าบายตาต้าคุง
คุณโดมมาตินยุคเก้าสิบติดต่องานบันเทิงทุกประเภททั่วประเทศ
ส้มตำอยากขายขอเพิ่มความแซ่บหอมปลาร้าจัดจ้านสไตล์อีสานพร้อมเสิร์ฟ
เติมเสน่ห์ดึงดูดโชคเปิดดวงรับทรัพย์สีพึ่งเมตตาสมปรารถนาพันล้านแปดแปดแปดถ่าแล้วชีวิตรุ่ง
นวดแผนไทยโบราณเชิญที่ร้านนุรา นวดผ่อนคลายนวดสปาที่อัญชันสปา
พ่อจิตสุลีสุโขทัยสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยอาจารย์โชคชัย
รีสอร์ทอากาศดีขอแนะนำเดเชียรีสอร์ทเชียงใหม่
ดูแลด้วยใจใส่ใจทุกขั้นตอนการันตีคุณภาพความงามที่ The Aura Clinic
ลิเกพยากรณ์ดูดวงไพ่ยิปซีดูดวงบัตรประชาชนโดยอาจารย์สอนรักลิเกพยากรณ์
สตูดิโอส่งเสริมกิจกรรมเด็กเต้นแสดงร้องเพลงติดต่อสอบถามได้ที่ Be Friend Entertainment
งานห้องบันทึกเสียงติดต่อ Beyond Record
อยากรู้เรื่องราวรับชมได้ที่ช่อง บี เอ็น สาวลาว
เสน่ห์จันทร์ขวัญภูไทยคีตานครถนนของคนสู้
สัมมนาสนุกรีวิวอีเวนต์ถ่ายรายการหมอกอล์ฟคุณหมอสตอรี่
สเต็กเนื้อแน่นราคาน่ารักอร่อยคุ้มทุกคำต้องหนึ่งห้าเก้า Steak House
เป็ดย่างอบน้ำผึ้งเนื้อเป็ดนุ่มชุ่มฉ่ำรสชาติกลมกล่อมกำลังดีพลาดไม่ได้แล้วที่ปอปันเป็ดย่างอบน้ำผึ้ง
หมู่บ้านน่าอยู่อากาศดีมีความสุขทุกครอบครัวโครงการหมู่บ้านเดอะปราณแกรนด์วิว
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
ท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่พ่อบัณฑิตนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่คุณจอยขา
ค่ะ
ไม่ใช่พ่อบัณฑิตคนเดียว
อ๋อ
อันนี้คือแม่พันธุ์นะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ผู้อยู่ในตำนานของคำว่าก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่อืม
พ่อบัณฑิตแม่ขาอยากจะบอกอะไรเราบ้างตอนนี้
ที่ร้านนี้มีอะไรบ้างคะ แนะนำได้เลยค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย?
คืออย่างนี้นะฮะที่ร้านของผมเนี่ย
ค่ะ
จะมีอ่าหลักๆเลยก็จะเป็นน่อง
น่องนะคะ
น่องใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นน่องครับผม
ค่ะ
เอาละท่านผู้ชมคะ
น่องแล้วก็
กำลังเป็นหน้าที่ของดิฉันเริ่มขยับขยับขยับ
อันนี้ หนึ่งน่อง
แล้วดิฉันก็จะชิม
อานะคะ
อืม
แล้วก็ยังมี อันนี้เรียกว่า
ครับจะมีน่องแล้วก็ไล่มาทางนี้เลยนะฮะตัวนี้จะเป็นกระดูกอ่อน
ค่ะ กระดูกอ่อนนะคะ
นะฮะ
อันนี้น่อง
แล้วก็อันนี้
ชอบเพลินๆ
อัน
อัน
เคี้ยว
นี้กระดูก
นี้ค่ะ
เพลินๆ
อ่อน
อันนี้จะเป็นคอติดหนัง
คอติดหนัง
อ่าฮะ อันต่อไปก็จะเป็นอ่ากึ๋นไก่
กึ๋น อากึ๋นไก่
อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเลือดไก่
อา
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นปีก
ปีกไก่
อันนี้ก็จะเป็นตีนไก่
เป็นตีนไก่
อ่าอันนี้ก็จะเป็นสะโพกนะฮะ
ค่ะ
สะโพก
แล้วก็ลูกชิ้นไก่
อา
อ่าที่ร้านจะเป็นไก่ล้วนๆเลยครับ
แต่ว่า เอ่อ น้ำซุปที่นี่คือแตกต่างจากที่อื่นนะคะ
อือหือ
ก็คือว่าอาจจะเครื่องที่ ที่วางอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะแนะนำ
อร่อยอร่อย
ใช่ครับ
ยังไงเอ่ย?
คือร้านของผมเนี่ยนะฮะ
เป็นสูตร ค่ะ
มันจะเป็นสูตรที่เฉพาะตายตัวซึ่งของผมเนี่ย
อา
จะเป็นสมุนไพร
สมุนไพรค่ะ
นะครับ ถ้าเราทานทั่วไปเนี่ยมันจะออกเลี่ยน
อ
ค่ะ
ๆนะครับ
ืม
เปิดฝาหม้อเนี่ยร้านผมนี่จะได้กลิ่นสมุนไพรออกมาเลย
อ
นะฮะสมุนืไพรของผมก็จะมีหกเจ็ดชนิดนะครับผม
ม หกเจ็ด ชนิดที่เป็นสูตรของทางร้านนะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
คะ จะทำให้
แล้วก็จะมาปั่นรวมกัน
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วก็ตุ๋นกัน
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
ผมจะเปิดอ่าเก้าโมงถึงสิบอ่าถึงห้าโมงเย็น
ถึงห้าโมงเย็นใช่ไหมคะ
ปิดทุกวันอังคารนะครับผม
ปิดทุกวันอังคารนะคะอยากทานก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่ารสชาติเต็มที่แล้วก็ด้วยความใส่ใจในการปรุงรสในการตั้งใจทำนะคะต้องมาที่นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่พ่อบัณฑิตค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะแม่ขาสวัสดีค่ะ
ดูก็ไก่เด็ด ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมคะอยากรู้ว่ารสชาติอร่อยแค่ไหนมาที่นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่พ่อบัณฑิตค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้า โดยหวันหวันจารุดานะคะ บางทีก็อาจจะลืมท่าบ้าง ลืมนั่นลืมนี่ แต่จะบอกว่าตอนนี้ดิฉันไม่ได้อยู่คนเดียวดิฉันอยู่กับคุณจอยบียอนนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วคุณจอยบียอนพาดิฉันมาที่ไหนเนี่ย
มาที่ร้านอาหารริมน้ำเขาบอกว่าขึ้นชื่อมากอาหารก็สดด้วย แต่ต้องรู้จักเจ้าของร้านก่อนแหม
ฮะ จริงเหรอ
ได้ด้านด้านซ้ายของพี่เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อน้ำค่ะ
พี่น้ำ อันนี้ล่ะคะ แองจี้เหรอคะ
Angel
แองเจิลว้าย
Angel <laughs>
นางฟ้า
นางฟ้ากับพี่น้ำ
แองเจิลเหรอคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ จริงๆน้องอะชื่อแองจี้ แต่ดิฉันอะแองเจิล <laughs> นิดหนึ่งนะคะ พี่น้ำขา ตอนนี้ที่เรานั่งกันอยู่นี่คือชื่อร้าน
ระเบียงเคียงน้ำเจ็ดเจ็ดค่ะ
มีอะไรที่แนะนำท่านผู้ชมคะ
อ๋อเยอะเลยค่ะ
น้ำขา
ประเภทเป็นเอ่อปลานะคะ ก็จะแนะนำเป็นเอ่อทุกทุกท่านที่มาก็ต้องสั่งก็จะมีเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาเอ้ยนะคะราดน้ำปลา
ปลากระพงราดน้ำปลา
ปลากระพง ราดน้ำปลานะคะท่านผู้ชมคะ โอ้โหปลาตัวใหญ่เท่าหน้าดิฉันนะคะตอนนี้
แต่ แต่ว่าสิ่งสิ่งที่พี่เขาบอกว่าปลาเนี่ยคือพิเศษกว่าที่อื่นก็คือว่าน้ำปลาทำเอง
ฮะ
ใช่ค่ะ
นี่น้ำปลามีสูตรของเขาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงเหรอ
จริง
เอา อันนี้แหมเกือบจะไปตักอันนู้น
ได้เหมือนกันค่ะ
อันนี้ค่ะแล้วใส่น้ำใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะพี่
ชิมได้ไหมคะ ท่านผู้ชมฉันจะชิมน้ำปลาให้ฟังเดี๋ยวกล้องไหนเนี่ยกล้องเยอะมากเลยรายการดิฉันเนี่ย
น้ำ น้ำน้ำน้ำปลาอ่าน้ำปลา อ่าเป็นไงคะพี่
ขอโทษนะคะที่ฉันอาบน้ำแล้วนะคะถ้าหลังกล้องฉุนเนี่ยอย่ามาทำแบบนี้
กุ้งแม่น้ำอีกจ้ะค่ะพี่น้ำค่ะกุ้งแม่น้ำนี่คืออะไรเออ
รอ
กุ้งแม่น้ำอ่าผัดพริกเกลือแล้วก็มีกุ้งแม่น้ำซอสมะขามนะคะ
ว้ายแม่ตก
มีสองแบบ
ซอส อ่ะค่ะซอสซอสมะขามของทางร้านก็จะเป็นสูตรของเราเองด้วยค่ะเป็น signature ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากทานเผ็ดก็ไปเป็นเอ่อพริกเกลือแต่ใครอยากทานหวานก็จะเป็นแบบเปรี้ยวๆอมหวานอ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าซอสมะขามใช่ไหมลูกซอสมะขามนี่เป็นไงนี่มาที่นี่ต้องสั่งเลยนะคะระเบียงน้ำ
วันนี้นะคะพี่น้ำขาขอบพระคุณพี่น้ำจริงอาหารอร่อย ครัวระเบียงเคียงน้ำเจ็ดเจ็ดพร้อมๆกับลูกๆนักแสดงของดิฉันกำลังเมามันนะคะขอทานก่อนนะคะกุ้งค่ะกุ้งค่ะกุ้งแม่น้ำค่ะ
กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส เดินไปตามตะวัน ลุยฟันฝ่าตะลุย อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สูดอากาศแจ่มใส
ยินดีต้อนรับสู่รายการ
อรุณสวัสดิ์ยาม
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า บายหวานหวานจารุดานะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ ครัวคลองขวางไซน้อยนนทบุรีใช่ไหมคุณจอยคะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะอาหารน่าทานมากแต่ว่าก่อนที่จะรู้จักอาหารก็รู้จักเจ้าของร้านก่อน
โอ้ยตอนนี้เจ้าของร้านน่ารักมากสวัสดีค่ะคุณอ้อยนารี
อ่า
สวัสดีค่ะ
รัตน์นะคะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชื่ออ้อยนะคะ
คุณ ค่ะ
เอ่อเป็นเจ้าของร้านโต๊ะจีนครัวคลองขวางอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
อืมนะคะ
ดิฉันอยากจะบอกนะคะคุณจอยก่อนที่จะแนะนำอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อีฉันตะลึงพรึงเพริดสายตาตกกระชัย อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่แล้วก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โห พี่อ้อยขา น่าทานทุกอย่างเลย พี่อ้อยช่วยแนะนำแต่ละอย่างให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่าถ้าลูกค้าที่มามา
ค่ะ
ที่เนี่ยเนี่ยคือ
ค่ะ
อันดับแรกเลยต้องกุ้งอบเกลือ นะคะ ตัวนี้ จริงๆแล้ว
ต้องตัวนี้เลย
ตรงนี้เลยใช่
โอ้โห นี่คือความใหญ่ความโตนะคะคุณจอยขา
signature เลยค่ะตัวนี้
ใหญ่มากท่านผู้ชมคะแล้วตัวก็โอ้โหนี่ อลังการงานสร้าง
แล้วทางด้านนี้นะคะพี่ค่ะ
อ่าแล้วก็ขออนุญาตแนะนำตัวนี้
ค่ะ
signature
อ๋อที่นี่
เป็นชื่อร้าน
อ่ะค่ะ
ชื่อร้านเลยคือปลาช่อน ครัวคลองขวางตัวนี้
ปลาช่อนครัวคลองขวาง
นะคะ ปลาช่อนครัวคลองขวางหรือปลาช่อนคลองขวางเนี่ยแหละค่ะที่ที่ลูกค้าอ่านิยมสั่งกัน จริงๆเมนูเรามีเยอะมากนะคะ แต่ว่าคือโต๊ะเราเนี่ย
ค่ะ ไม่พอ
มันตั้งไม่พอ
อ่า
มันตั้งไม่หมด
ยังมีอะไรอีกคะยังมี
นะคะ มีกุ้งหมึกผัดผงกะหรี่
กุ้งหมึกผัดผงกะหรี่
อ่าแล้วก็จะมีกุ้งราดซอสมะขาม
กุ้งราดซอสมะขามนะคะ
ค่ะ ปลาหมึกนึ่งมะนาวอย่างเงี้ยที่ที่ลูกค้านิยมสั่ง
ปลาหมึกนึ่งมะนาว อื
นะคะ
ม
นี้แล้วก็ขาหมูเยอรมันอีกตัวหนึ่งที่เด็ดมาก
อ๋อขาหมูเยอรมัน
ท่านผู้ชมรายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะช่องททบห้า เอช ดี กดหมายเลขห้าอย่าลืมติดตามรายการเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากร้าน
โต๊ะจีนครัวคลองขวาง
อือหือ
ไทรน้อยนนทบุรีนะคะ
ท่านผู้ชม อิ่มจริง อร่อยจริง
อร่อยจริง
เต็มจริงแล้วก็จะบอกเลยว่าถ้าไม่มาที่นี่คุณพลาดอร่อยจริงค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันมัวแต่คุยกับพี่อ้อย หันมาอีกทีมุกมับมุกมับมุกมับ ไปไปมามาเรามาเจอพันธมิตรของเรานะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ร้านแรดนะคะ อืม อยู่กับเฮียเจ้าของร้าน เฮียเสน่ห์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮียขา ตอนเนี้ยกลิ่นอาหารโชยมาหาหนูเลย
ครับ <chuckles>
เฮียอยากจะบอกอะไรกับอาหารที่จะให้หนูทานบ้างคะ
อันแรกนะครับก็เป็นแกงหน่อไม้เห็ดรวม
แกงหน่อไม้เห็ดรวม หนูชิมเลยได้ไหม
ชิมได้เลยครับ ชิมได้เลยครับ
อันนี้คือแกงหน่อไม้เห็ดรวมนะคะ
ครับ
มีเห็ดอะไรบ้างคะเฮียขา
โอ้โห มีสารพัดเห็ด
สารพัดเห็ด
<laughs>
ห้าเห็ดได้ไหมคะ
เกินครับ
<laughs> ฮะ เกินเลยเหรอคะ
ครับมี เป็นรสชาติแบบ
เอาตรงนะคะ อร่อยมาก
รสชาติของอีสานแท้ครับ
อีสานแท้ๆ
แท้ๆ
ทำไมถึงอีสานแท้ๆคะ
ก็แฟนเป็นคนอุบล <chuckles>
ภรรยาเป็นคนอุบลอือหือ
ครับ
อย่าบอกนะว่าซ้อลงเอง
ก็ตอนแรกก็ทำเอง ตอนหลังนี่ก็มีให้ผู้ช่วยทำ
ค่ะมีกุ๊กด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็น เป็นป่นปลาดุก
ป่นปลาดุกคืออะไรคะ
เราเรียกป่นปลาดุกจริงๆแล้วก็เป็นเหมือนน้ำพริกปลาทูอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้ใช้ปลาปลาดุกทำ
อ๋อเหรอคะ นี่เหรอคะ
อันนี้เป็น เป็น เป็นลาบหมู
ลาบหมูที่จากอุบลเลย สูตรภรรยาเฮีย
ครับ
แต่เฮียเป็นคนชิม
ใช่ครับช่วยช่วยกันชิมครับ
ใช่ไหมคะ ช่วยกันชิม ถ้าไม่ดีไม่ยอมให้ผ่านมาที่นี่นี่นี่แหละค่ะ
อ๋อครับไม่ยอมไม่ผ่านครับ
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ส้มตำนี่เมนู เมนูยอดนิยมเหมือนกัน
ส้มตำที่นี่คือ
ปูปลาร้า
ยอดนิยม
ใช่ครับ
อยากจะมาทานที่นี่ต้องมาทานที่ร้านแรด แถวไหนนะคะเฮีย
บางบัวทองครับ
บางบัวทองนนทบุรี
ครับ
เฮียฝากร้านกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผม ท่าน เอ่อ ถ้าชอบอาหารอีสานที่แบบรสชาติเด็ดๆนะ และบรรยากาศดีๆ มีดนตรีสด
ค่ะ
ก็มาที่ร้านแรดบางบัวทองได้นะครับ
ค่ะ
ใครจะจัดงานเลี้ยง งานสังสรรค์
ค่ะ
งานเลี้ยงรุ่นอะไรเรารับ
ค่ะ
รับหมดนะครับ
มาที่นี่ได้เลยนะคะ
มาที่นี่ได้เลยครับ
เปิดปิดละคะ
เปิดปิดก็เปิดตั้งแต่ หกโมงเย็น
เปิดหกโมงเย็น ปิดประมาณ
ก็ถึง ก็เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ
เที่ยงคืน อยากรู้อะไรอะนะคะ มาที่ร้านแรดดีกว่าตอนนี้นะคะ ดิฉันกับเฮียเสน่ห์บ๊ายบายไปก่อนได้ไหมคะ ถ้าท่านไหนสนใจมาที่นี่ไม่ว่าการจัดเลี้ยงนะคะ ไม่ว่ามาเป็นครอบครัวหรือว่าจะมาพักผ่อนหย่อนใจ หกโมงถึงเที่ยงคืน ร้านแรดบางบัวทอง นนทบุรี บ๊ายบายก่อนค่ะ
สอรุณสุดที่โครงสร้าง คุ้มค่าแน่ แค่เลือกเรา
ปอปลางามหมาน่ารักเพชรช็อปอาบน้ำตัดขน ฝากเลี้ยง โรงแรมแมวห้องแอร์ ฟอกอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นคืนละ สองร้อย บาท ฟรีอาหารเปียกและทรายแมว
เครื่องฟอกอากาศ เครื่องกรองน้ำโคเว สะอาดสดใสต้องใช้โคเว
เผยผิวสวยใต้แสงแดดอย่างมั่นใจ First Sunscreen ขอแนะนำ Oleden Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
กุ๊กเอกรักอร่อยข้าวต้มบาทเดียว อาหารตามสั่งรับทำข้าวกล่องงานเลี้ยงงานสังสรรค์
หมูกระทะพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดต้องร้านอันหมูกระทะ
จี จี Japan สินค้าญี่ปุ่นมือสอง เกรดพรีเมียม
โตเกียวพลาซ่า บายตาต้าคุง
คุณโดมมาตินยุค เก้าสิบ ติดต่องานบันเทิงทุกประเภททั่วประเทศ
ส้มตำอยากขาย ขอเพิ่มความแซ่บหอมปลาร้าจัดจ้าน สไตล์อีสานพร้อมเสิร์ฟ
เติมเสน่ห์ ดึงดูดโชค เปิดดวงรับทรัพย์ สีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้านแปดแปดแปดทาแล้วชีวิตรุ่ง
นวดแผนไทยโบราณ เชิญที่ร้านนุรา นวดผ่อนคลาย นวดสปาที่อัญชันสปา
พ่อจิตสุลีสุโขทัย สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยอาจารย์โชคชัย
รีสอร์ทอากาศดี ขอแนะนำเดเชียรีสอร์ทเชียงใหม่
ดูแลด้วยใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน การันตีคุณภาพความงามที่ ดีออร่าคลินิก
ลิเกพยากรณ์ดูดวงไพ่ยิปซี ดูดวงบัตรประชาชน โดยอาจารย์สอนรักลิเกพยากรณ์
สตูดิโอส่งเสริมกิจกรรมเด็กเต้น แสดง ร้องเพลง ติดต่อสอบถามได้ที่ Be Friend Entertainment
งานห้องบันทึกเสียงติดต่อ Beyond Record
อยากรู้เรื่องราวรับชมได้ที่ช่อง บี เอ็น สาวลาว
เสน่ห์จันทร์ขวัญภูไทย คีตานคร ถนนของคนสู้
สัมมนาสนุกรีวิวอีเวนต์ถ่ายรายการหมอกอล์ฟคุณหมอสตอรี่
สเต็กเนื้อแน่น ราคาน่ารัก อร่อยคุ้มทุกคำ ต้อง หนึ่งห้าเก้า Steak House
เป็ดย่างอบน้ำผึ้งเนื้อเป็ดนุ่ม ชุ่มฉ่ำ รสชาติกลมกล่อมกำลังดี พลาดไม่ได้แล้วที่ปอปันเป็ดย่างอบน้ำผึ้ง
หมู่บ้านน่าอยู่ อากาศดี มีความสุขทุกครอบครัว โครงการหมู่บ้านเดอะปราณแกรนด์วิว
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า